สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนสังคม by ครูธณัฐชา สำหรับวันนี้ครูจะพานักเรียนไปเช็คอินที่ภาคเหนือ เราไปดูกันว่าลักษณะภูมิอากาศ ลักษณะภูมิประเทศ และการเป็นอยู่วัฒนธรรมของภาคเหนือเป็นยังไง ภาคเหนือมีกี่จังหวัดอ่าเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะในวันนี้ ว่าแล้วเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ต้นที่เหนือสุดของเราเลยครับ ภาคเหนือของประเทศไทยมี เก้า จังหวัดประกอบด้วยเชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา เชียงใหม่ น่าน ลำพูน ลำปาง แพร่ และอุตรดิตถ์ครับ เป็นพื้นที่ที่มีเทือกเขาสูงทอดยาวขนานกัน และระหว่างเทือกเขานั้นยังมีหุบเขาสลับกันอยู่ทั่วไปอีกด้วยครับ ซึ่งเทือกเขาที่สำคัญก็คือเทือกเขาหลวงพระบาง เทือกเขาแดนลาว เทือกเขาถนนธงชัย เทือกเขาผีปันน้ำ เทือกเขาขุนตาล และเทือกเขาเพชรบูรณ์ ส่วนยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคเหนือก็คือยอดเขาอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่มีความสูงถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลนั่นเอง พี่เชื่อว่าน้องๆคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ ใครไปเที่ยวเหนือต้องขึ้นไปสัมผัสกันสักครั้งเลยใช่ไหมล่ะครับ เทือกเขาในภาคเหนือเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสี่สายครับ นั่นก็คือแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน ซึ่งแม่น้ำทั้งสี่สายนี้จะไหลผ่านเขตที่ราบหุบเขา พื้นที่ทั้งสองฝั่งมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เหมาะแก่การเพาะปลูก ทำให้มีผู้คนอพยพไปตั้งถิ่นฐานตามบริเวณสองฝั่งแม่น้ำเป็นจำนวนมากครับ
เรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับภาคเหนือ ตกลงภาคเหนือประกอบไปด้วยกี่จังหวัดคะ อ่า เก้าจังหวัดนั่นเองนะคะ แล้วแล้วลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือเป็นยังไง อ่า ส่วนใหญ่ไอ้เทือกเขาหรือทิวเขาของภาคเหนือเนี่ยจะวางตัวในแนวเหนือใต้นะคะ จะวางตัวในแนวเหนือใต้ ลักษณะภูมิอากาศเนี่ยก็อากาศจะค่อนข้างเย็นนะคะ เวลาเย็นนี้จะเย็นจัดเลยเนาะสำหรับภาคเหนือ ส่วนแม่น้ำที่สำคัญของเขานะคะ ได้แก่แม่น้ำปิง แม่น้ำยม แม่น้ำวัง แล้วก็แม่น้ำน่านนะคะ เป็นแม่น้ำที่สำคัญ พอมันไหลไปรวมกันที่ภาคกลาง จะรวมเป็นหนึ่งสายก็คือกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายทางธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอยอินทนนท์ ดอยสุเทพ เนาะ ที่ทำให้เราสามารถไปเช็คอินได้นะคะ นี่คือภาพรวมของภาคเหนือค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนวิเคราะห์แผนที่ในหน้าที่ สองร้อยหกสิบ แล้วทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด และ สองร้อยหกสิบสอง นะคะ แล้วนักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปมาส่งครูนะคะ ในวันไหนที่เราสามารถเปิดเรียนออนไซต์ได้ ในวันนั้นครูจะตรวจนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ใครมีปัญหาอะไรนะคะ ให้ทักมาที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรานะคะ แล้วครูก็จะตอบให้เนาะอ่าสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย